สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ 29 พฤษภาคมนะคะสำหรับราคาทองคำในวันนี้ก็แกว่งไซด์เวย์รอปัจจัยใหม่ๆนะคะ ราคาทองคำเปิดตลาดในเอเชียที่บริเวณ 1,187 ระหว่างวันเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,187 ถึง 1,190 เงินดอลลาร์ทรงตัวที่ 97.0 นะคะ เงินบาทค่อนข้างทรงตัวที่ระดับ 33.7 บาทต่อดอลลาร์สำหรับการประชุม G7 นะคะ ก็มีการหารือวิกฤตกรีซส่วนผอ. IMF นะคะ ก็มีการเตือนว่ากรีซอาจจะต้องออกจากยูโรโซนนะคะ ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะตกลงในเงื่อนไข แล้วก็ไม่สามารถจะบรรลุข้อตกลงในการที่จะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ ส่วนตัวเลขที่จะประกาศในคืนนี้นะคะ ช่วงทุ่มครึ่งมี GDP ไตรมาสที่ 1 นะคะ สองทุ่ม 45 ดัชนี PMI ในเขตชิคาโกเดือนพฤษภาคม 3 ทุ่มดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค สรุปเดือนพฤษภาคมโดยมหาลัยมิชิแกนนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอัตราเงินเฟ้อคาดการณ์นะคะ สรุปของเดือนพฤษภาคมโดยมหาลัยมิชิแกนสำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ นี่เป็นภาพในรายวัน ก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยแกว่งตัวไซด์เวย์ออกทางด้านข้างนะคะ รอปัจจัยใหม่ๆ ซึ่งแนวรับวันนี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,183 แล้วก็ 1,175 นะคะ แนวต้านอยู่ที่ 1,192 แล้วก็ 1,200 เหรียญนะคะ ก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ